มุทิเทจะอนุปธรรมสีลวาทัสเนนะสัมปันโนกาเมสุวิเนยเกตังอหิจาตุกังกเสยยังปุณเร
ว่ามันมีคนเที่ยวล่ะ
นะโมมหาสังฆาสาภิวิสุทธเสระเทธิโนนะโมโอมาตยาราธาสนตนาตยาสสาธุกังนะโมโอมกาทิตาสตาสวัตุตยาสปินะโมกาลปภาเวนะวิคาจันตุปัทวานะโมกาล
บนยอดเขาท้องทะเลบนเวหา ทาง
วันนี้เรามาทำพิธีบวงสรวงนะคะ ถวายพระศรีวลี ถวายเด็กวัดป่าสะพานเลียบนะคะ เพื่อนๆอนุโมทนาบุญด้วยกันนะคะ วันนี้ใหม่ได้ทำสำเร็จแล้วนะคะ
จัสตาสมนานันจะทัสนังกาเลนะธรรมัสสากัจฉาเอธัมมังกรมุตตมังโกตธรรมจริยันจะอริยสัจ
แม่ครูเฉียงถูกไหม
เสียงไงอ่ะ
อ้าวไปถ่ายรูปให้มั่งเนี่ยถ่ายเดี๋ยวสิ
เดี๋ยวถ่ายรับรองถ่ายแน่นอน
ถ่ายเอาคน นั่นใบสีละเนาะโอ้ถ่ายที่ เดี๋ยวได้ถ่าย
เฟซเฟซอัดวิดีโอให้แม่
หนูอัดวิดีโออยู่เนี่ย
เสียงยังไงพี่มนต์ดูให้หนูหน่อย เสียงไงอ่ะ
เออนี่แหละนี่เด็กนี่เด็กก็ถูกแล้ว ช่วยกันช่วยกันแม่อ่ะแม่ครู
ได้บุญ
แม่ครูดูดูแม่ครูดูดู แม่ครูจับดู
น้องคำนึง
อ้าวถ่ายรูป
ถ่ายรูปได้ลูกถ่ายรูปให้คนป้าได้ถ่าย
ทำไมยังไงหรือว่าพ่อคุณเป็นหุ่น
เนี่ย
ใส่ผ้าสบายให้
มาดูไหมดูไหม ตาก็ไม่เห็นลูก
ให้ดู นี่คือพระสวยมากทองแท้นะคะ
ไปไปตรงนู้นก่อนไปตรงนู้นก่อน
ไงอ่ะอยู่ยังไงอ่ะ
ไม่ได้อยากทำก็แค่อยากรู้เธอยังรักฉันไหม มีเธออยู่นั่นเธอ เธออยู่ที่ไหน ให้ใจ เย้ค่อยค่อย ก็ได้
นี่นี่เหรอ
มันก็
หลวงพ่อเอ้ยขอขมานะหลวงพ่อ
ว่า
ลูกสาวบอกที่ให้คุณแม่สามสิบล้านบอกสาธุ อาพี่มนลูกสาวบอกที่ให้คุณแม่สามสิบล้านวะท่าน ใช่ไหมดู